ดูเอาครับราคานักเตะตอนนี้ขนาดเม็ดเทานะเนี่ย แล้วมาดูที่เป้กับจูด เฮีย เอาตังค์ที่ไหนเอาไปซื้อ ดูเงินเราใน ID ตอนนี้ 33 ล้านเสิร์ฟใครได้บ้าง เดี๋ยวเปิดแพ็คสักหน่อยครับ เปิดต่อเวลาด้วยครับ จะได้กี่ M ในคลิปนี้ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ มาเริ่มจากเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันก่อนนะครับเนี่ยกิจกรรมเข้าสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ของกรรมการฉลองครบรอบหรือว่ากิจ Anniversary นะครับ เปิดไปครับแพ็คแรกเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยครับ มีตอนนี้เรามีแต้มอยู่กับ1,900 907ของฟรีไปครับ ได้ก็เอาไปย่อยครับ ไปย่อยแลกเปลี่ยน กดครับ บอกมา ยูเครนใครวะ ST ดอบบิก เป็น95เหรอดอบบิก95เหรอไปต่อครับต่อครับเอาลงล่างก่อน เอาตังก่อนมาเอาเพชรก่อนเอาดีกว่าไปครับ ยาวๆครับ เปิดให้หมดครับแพ็คในนี้เดี๋ยวมาเปิดให้หมดครับของฟรีเอา92ก่อนไหม92ถึง100นะครับนักเตะเข้าใหม่ทุกตัวแล้วครับ แต่ขายไม่ได้เลยครับ มันจะออก VR 100หรือเปล่าเนี่ยวาเลสนะอยากได้นะถ้าได้มาดีเลยนะจะเอามาเล่นอยู่วาเลสอะครับสวยมากไป DTR ก็มีนะครับเนี่ยระบิด DTR มีด้วยใครที่ชอบอ่ะจัดได้นะครับ ไปขอให้อวาเลสออกหน่อยครับคอมเมนต์หน่อยครับทุกคนกิจกรรมทุกคนได้ถึง OVR 100หรือเปล่าไปไม่ต้องลีลาครับ ไอ้หาไม่บอก92เอาไปย่อยครับไปย่อยครับ ไปแลกเปลี่ยนก็ได้ครับ ไปรุ่น95ถึง98นะครับ ตัวนี้ครับค้าเวอร์ชันนะครับ รวมทุกกิจเลย ต้องหัวกว่า โอ้โหลีโท เนเธอร์แลนด์ ST มาเล่น เฮ้ยมาเล่นก็เฮ้ยสวยสวย อุ้ย98ถือว่าสวยอยู่นะเนี่ย OVR สูงสุดในแพ็คตัวนี้เลยนะเนี่ย เราได้98เลยถือว่าดวงดีจัดเปิดไปครับ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ <laughs> หมดแล้วตอนนี้สุดท้ายแล้ว หมดแล้ว โอเค ที่เหลือค่อยนำเก็บทีหลังครับแล้วมาเปลี่ยนแพ็คนี้ร้อยเกลือครับ เรียบร้อยครับผมเนี่ยแนะนำให้เปิดจนครบเลยทุกคนเราจะได้เนี่ยกล่องปริศนานะครับ เป็นอะไรไม่รู้ว่าแต่ละคนจะได้เหมือนกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ถ้าเราเปิดครบแผงกระดานนี้นะครับเนี่ยเราจะได้เปิดมาเปิดตรงนี้ได้ครับ97ถึง100นะครับเนี่ยนักเตะก็ตามนี้กันเลยครับ เดี๋ยวเราเอานักเตะมาย่อยกันก่อนครับ เพื่อไปทำกิจต่อเวลาครับ เราได้มาเล่นมาใช่ไหม98เอามาย่อยกันเลย ไม่สนครับ ไปเปิด 3,000 ครับกิจต่อเวลา
A few moments later.
มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงนี้ครับแพ็ค7,500 เพชรแดงนะครับเพชรเรามีอยู่ 18,000นะครับเปิดได้2แพ็คเปิดให้หมดเลยครับเนี่ยมาลุ้นกันครับ94ถึง103ขอให้ได้ตัวที่2 ID นะครับกิจต่อเวลาที่เราจะเอามาเปิดนะครับดีน้องมาเปิดเองนะครับสำหรับกิจต่อเวลา ไปขอให้ได้หน่อยดิล่ำๆรวยๆหน่อยถ้าได้นะอองลงองลีนี้โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยมาเชตีคุ้มๆเลยไปครับผมสักตัว ขอสัก2 แสงมา1ครับผม2 แสงแผงเสมอ2ไปครับผม บอกว่า เฮ้ย LW อีกที โอ้โหไม่โอ้โหแม่งเอ้ย ฝรั่งเศส ST โอ้โหมาดริดนะร่ำรวยไปแพ็คที่2ขอสัก7 แสงมาเพื่อเป้นะครับ7 แสง7 แสง1ครับผม2ครับ3ครับผม4 5 แสงครับผมแสง7ไปครับผม เฮ้ย บราซิล ST เชี่ยเกลือ โอ้โหมึงก็เกินไป94ถึง103แม่ง
He Hey Sport.
2แพ็ค20ต่ำๆก็20กว่า M กูจะรั่วเดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้กันต่อครับนะครับ94ถึง103นะครับโปรโมชั่นด่วนหรือว่าลดราคานะครับเนี่ยในกิจเลยโปรโมชั่นด่วนให้ทุกคนหรือว่า flash sale นั่นแหละทุกคนที่รู้จักกัน flash sale ละเราอยากได้ตังค์หรือว่าตัวขายได้นะครับ450 FC point นะครับ ไปครับผม94ถึง103ครับ กี่แสงดี สัก3มา1 แสงครับผม7 แสงแม่งโคตรเกลือ2 แสงจิ้มครับ3 แสงครับผมไป มาหน่อยฝรั่งเศส เจ๊กใครวะ โอ้โห97ใครวะ กิโลน่า ตาจะไหลตรงนี้ ท้ายโคขาว่ะไป โอ้โห 4M เนี่ยเอ้ยอะไรวะนี่200เหลือ200ลงที่ไหนดี เอาตรงนี้มาขายไม่ได้ไปรู้แพ็คไหน200,000ครับ เปิดแพ็คเกลือล้างเกลือไปก่อน โอ้โห ไม่อยากเปิดเลยแพ็คขายไม่ได้100,000ครับผม200,000นะครับ เฮียไม่ออกเป้วะ ไป ฝรั่งเศส CB ใครวะวาราน โอ้วารานก็ป้างดิ อย่าลืมไปว่ายูโร แมนยูลืม เข้าเป็ดโอ้โหไอ้ห่าอะไรวะนี้
A few inches later.
มา ตรง กี่ต่อเวลาเรา เฮียอะไรวะนี้ ต่อเวลาเราเปิดได้แค่ 3,000 นะครับ มีแต้มแค่นี้ ไม่มีแล้วหมดแล้ว ตรงนี้ 3,000 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปิดไว้นะครับ มันจะได้ดีๆหรือเปล่า กดไปครับผม ไปลุ้นกัน เริ่มจากขวามาก่อนมา เฮ้ย หน่อยดีหน่อยดี ไม่ถึง100เลยเหรอ กิดฮอปเลเจนซาร่าซาร่าขอซาร่าซาร่าหน่อย เบสิกตัดโอ้ ซ้ายหน่อย99ลาฟาซินวา โอ้กิดใหม่ ลีลาเลยกลางกลางกลางขอกิดใหม่หน่อยดิ เปหน่อยเปล้ำล้ำรวยรวยหน่อยล้ำล้ำรวยรวยนะโอ้โหไม่ใช่นะไม่ใช่กิดใหม่ละใครวะเฮ้ยกิดใหม่กิดใหม่9 ซีวี โอ้เฮอร์โมโซโอ้โหกับมันมี4ตัวนะเนี่ย กับอีก1ตัวเห็นโอ้99เลยไหม ลาฟาซินวาน่าจะได้น่าจะถูกน่าจะแพงสุดเนี่ยตัวนี้ เปโดกับอิโมมิเล่น่าจะไม่แพงหรอ99ดู99หน่อย โอเคครับรู้เรื่อง <laughs> ลาฟาซินวาครับจากเวซิตัสครับ 20M ไปเปิดได้ OVR เท่าไหร่คอมเมนต์บอกนะบอกกันได้นะครับ เกลือชิบหาย เดี๋ยวไปต่อ ID อีก ID หนึ่งกันนะครับต่อเวลาพิเศษนะครับ ID น้องครับไปครับ มาครับมาต่อกัน ID น้องนะครับมาดูกันว่าจะดีกว่าเราหรือเปล่า มา 3,000 สุดท้าย มาดูมาเปิดดู ไปไม่ต้องลีลาครับ มาหน่อยเพื่อน เหี้ย โอ้โหโคตรกำ <laughs> ใครแพงสุดวะโอเว่นแพงสุดโอเว่นแพงสุดครับกดครับไม่ต้องลีลา ไป จบ <laughs> โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะเปิดได้ตัวดีๆราคาดีๆครับแต่ผมเปิดได้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แม่งโคตรเกลือเอ๊ะปรับ rate หน่อยดิ ทำไมกูเกลือจังวะเปิดไม่ได้เหมือนเขาคนอื่นเหรอวะอยากร่ำรวยเหมือนเศร้าใจ